ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด Addon EP แรกเลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเข้ามาเล่นเซิร์ฟด้วย ผมเปิดเซิร์ฟให้เพื่อนเล่น ก็คือเพื่อนคุยอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมเลยต้องให้เพื่อนพิมพ์เอา นะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่สองทำอะไรอยู่ ครัทีบรซึ่งคลิปนี้ Holy shit มันมีฟ้าผ่า โหกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภาษาอังกฤษก็ได้ เอาที่พอแบบผมรู้เรื่องก็พอละ โอเค วันนี้เราจะมาหาทำเลสร้างบ้าน แต่ก่อนอื่นทำไมมันมืดวะ อ๋อฝนตกไอ้เหี้ย คลิปนี้มีคำหยาบคายเยอะนะ ลืมบอกกับท่านผู้ชมไป คำหยาบคายเยอะมากเพราะผมอยู่กับเพื่อน มันเลยหยาบคาย ใครมันตีวะ อ่ะ เอา What the ฮะ อะไร อันนี้คือเพื่อนผมเอง โอ้ย add-on ที่ผมลงนะเป็น add-on เกี่ยวกับชุดเกราะ แล้วก็พวกดาบ มีชุดเกราะซามูไรด้วยไง บอกเลยว่าเพื่อนๆถูกใจสิ่งนี้ ใช่ไหม <laughs> ถ้าต้องเหนื่อยแบบมึงกูว่ากูอย่าดีกว่าคือเพื่อนผมมันบอกให้สร้างแบบมันนะ <laughs> แล้วผมบอกว่าไม่ มันยากไปเหี้ย step เราเป็น step อะไรที่มันง่ายๆ และกูจะมีบ้านอยู่ทำไมถ้ามันบอกง่ายๆ น่าจะสร้างบ้านแหละ วางโครงไปก่อน ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็มีแค่วางโครง ตรงไหน ทำตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน น่าจะเหมาะ <laughs> แล้วผมลืมเอาขวานมาโอ้ไปเอาขวานกัน ที่จริง นั่นสินะ ก็ต้องเล่นเกมอื่นแทนอย่างเช่น Roblox อะไรพวกเนี้ย และโอ้โห สัตว์ลืมขวานอีกไอ้เหี้ย เดี๋ยว ต้องขอวางโครงก่อน โครงไก่ นี่9 นาทีแล้วนะที่ถ่ายไปเนี่ย ยังไม่ได้เรื่องเลย เบอร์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  ใช่ เดี๋ยวก็จะเปิดตัวเพื่อนเพื่อนบัญชีบาปเพื่อนๆเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อน ช่วงนี้ติด GTA Son and Dead ไม่ใช่แซนนะแต่เป็น Son and Dead ผมขโมยเพื่อนมา <laughs> ผมขโมยเพื่อนมาขโมยไอ้เพื่อนเนี่ยแหละขโมยไอ้สองมา ผมขอยืม Gmail มาใช้แล้วก็ <laughs> ห่างกันเท่าไหร่ดี ห่างกันสักพัก ต้องการอะไรจากสังคมเนี่ยแกเอ้ย จะตีกับแกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10เอาไปตรงนี้ น่าจะโอเคเนาะ คือที่ผมมาเปิดเซิร์ฟใหม่นี่คือผมอยากหาอะไรใหม่ๆเล่น เพราะว่าเบื่อ 1.17 แล้ว อยากอะไรที่มันแหวกแนวบ้าง มั้ง โอเค ผมว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ มาเป็นทางเข้าตรงนี้ก็น่าจะดี โอ้ very good โอเค อัดละ เอาค้าง เอาอัดทีค้างเลย โอเค ตอนนี้มีเพื่อนเพิ่มเข้ามา1คน คือ ใครไม่รู้ช่างแม่ง ไม่สำคัญ มันชื่อว่า มึงชื่ออะไรวะ โอเค มันชื่อไอ้งัดนะฮะ มันเป็นคนที่ กูจะพูดไงดีวะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำบ้านกันต่อนะฮะ ก็หลังจากคราวที่แล้วที่วางได้แค่โครงเนาะ เราจะต่อขึ้นมาสูงอีก3บล็อกนะครับ ไอ้เชี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยกูตกใจ สองฝากหยิบรั้วหินข้างในกล่องให้หน่อยดิ แหมมีเพื่อนก็ต้องอย่างนี้ครับ ใช้เพื่อนให้หนักๆนะฮะ มันเซิร์ฟเรานะ จะเอาอ่ะ โอเค เราจะวางอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ก็สวยดีนะ โอเค แล้วเราก็วางอย่างนี้ต่อนะครับ โอเค โอ้ วางครบพอดี ว้าว มาเป็น 4K โอเค ตรงนี้จะเอาเป็นอะไรดี อ๋อ รู้แล้ว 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 อย่างไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราทำ หลังคา โอเค จะทำไงกับหลังคาดีวะเนี่ยคิดไม่ออกว่ะ สองช่วยคิดหน่อยดิหลังคาคนทำไงดี เนี่ยช่วยดูให้หน่อยดิ คนทำไงดี อย่างที่ผมทำอย่างเงี้ยนะ แบบเพิ่มอีกชั้นหนึ่งอะนะ อย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ยนะ โอเค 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 หลังคาเราได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จสมบูรณ์ บ้าน เหลืออีกหนึ่งอย่างที่ เรายังไม่ได้ทำนั่นก็คือ ทำสิ่งที่เรียกว่า ฟาร์มตกปลาอัตโนมัติ ซึ่ง เราจะมาทำเลยแบบ โอ้ ลืมเอาเลสโตนมาว่ะ